ถึงแม้จะเป็นมักจุดก็เก่งมาก
จะไม่ทำให้โดนครูด่าแน่ๆวันนี้
ลุกขึ้นมาทำแม่มืดมัวจนมองไม่เห็น
โคตรตึงอะ
ตึงจริง ยังเอาอาจารย์ คือมันมีการแบบว่างอนเกิดขึ้นค่ะของคุณครูนะคะเต้นผิดนู่นผิดนี่นิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะงงอาจจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครูเขาก็แบบเล่นบทงอนอยู่ดีก็งอนตอนที่เลิกสอนพอดีนะคะเราก็สันนิษฐานว่ามันเป็นกลยุทธ์ของครูที่เพิ่มความ intense ของคลาสนะคะให้พวกเราแบบ
ทำให้นักเรียนแบบ
กระตุ้นอะ
ในการซ้อม
กระตุ้นแบบต้องซ้อมเองอะไรอย่าง
ทำให้เราเป๊ะมากขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว เพลงที่เราซ้อมไปเมื่อกี้ก็คือเพลงที่สองของพวกเรานะคะที่ชื่อว่า
ปาเกเนโก
อยาก
หรือภาษาไทย
เสียงในใจฉัน
ซึ่งเพลงนี้นะคะก็จะใช้บน stage debut ของพวกเรานะคะเป็นเพลงที่สอง
ถ้าเต้นมันง่ายค่ะ แต่ว่ามัน challenge ตรงที่ว่าด้วยระยะเวลาอันสั้นน่ะแล้วเวลาซ้อมมันน้อย แล้วคือมันไม่ใช่แค่ซ้อมเฉยๆไงเรามีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายระหว่างนี้ก่อนที่จะขึ้น stage ไงมันก็เลยแบบกดดันนะคะกดดันทั้งครูก็ด้วย พวกเราก็ด้วย คุณก็ด้วย กดดัน
กดดันกดดันอะไรเขากดดันเขาทำไม
เมาเมา
ก็หนูเองค่ะที่เป็นคนเต้นผิดคนนั้น แต่ครูก็
เขาด้วยเขาด้วย
ครูครูมาระเบิดลงตอนเราวันนี้
ผิดผิดผิดทุกคนแต่เธอดันผิดตอนสองทุ่ม
ใช่ ก็เลยแบบครูถามว่ามันทำท่ายังไง <laughs> แล้วแบบเราก็ทำผิดแล้วครูก็เลยถามว่าซ้อมมาไหมทำไมแบบไม่ได้แล้วไม่บอกครู ซึ่งแบบก็ก็ตอบอะไรไม่ได้ครูก็พูดจริง <laughs> ก็เลยนั่นแหละค่ะ ครูก็เลยไปแล้ว พวกเราก็เลยต้องมาทวน
อันนี้เราทำอะไรกันอยู่ครับ
มา fitting ชุดวงค่ะ ประกาศ
ถ้าเป็นชุดสีแดงๆแบบนี้
ประกาศ
แพลวกำลังช่วยพันในการกัดเข็มกัดค่ะ
จะไปกัดทำไมอ่ะมันแหลมนะ
งิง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 
อืม
กัดเข็มกันของจริง สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้หน้ามาไม่แตกนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ปกปิดว่ายังไม่ได้สระผม
ใช่ค่ะ หัวเขามันแล้วก็เป็นก้อน ตอนที่เขานั่งอ๋อ
ไม่ไม่ ยังยังมันยังไม่ถึงขั้นนั้นมันยังไม่ถึงขั้นนั้น
อ๋อยัง อ๋อค่ะ เอลิเนี่ยคือเขาบอกว่ากระโปรงของดิฉันเนี่ยมันยาวเท่ากับทั้งขาของเอลิเลย ซึ่งมันไม่จริงไง จริงๆมันคือทั้งตัวของเอลิเลยต่างหากนะคะ อันนี้ขอให้ทราบกันไว้ด้วยค่ะ แม่เค้กสองเดียว
เป็นเรื่องที่พูดยากอะค่ะ คือถ้าหนูจะปฏิเสธเนี่ยมันก็ เอาเป็นว่าหนูอยู่กับมันได้ค่ะ หนูอัพได้
ให้คนอื่น
หนูก็ต้องยอมค่ะ หนูเป็นผู้ถูกทำ
ติดให้มันแนบไป ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ พวกเรารักกันดีค่ะ
อุ้ยอยากตอบแฟนคลับก่อนนะเดี๋ยวหมดสามสิบนาที
น่ารักไหม โห
ของเอลิมีโบบนนี้ด้วย
โอ้
เออมีโบ
ชุดนี้ก็คือหนูกินข้าวไม่ได้แล้ว
กวางอัพรูปแล้วใช่ไหม
หนูจะบอกความลับคือจริงๆแล้ว กระโปรงมันไซส์เล็กกว่าหนู หนูต้องลดน้ำหนักให้ได้ก่อนเดบิวต์เดี๋ยวก็ดูนะคะว่าจะ slender หรือว่า slider นะคะ นี่ไง
ให้เราวิ่งเราเราจะวิ่งไล่สักอย่างหนึ่ง ชุดดำเราเป็นคนไล่ชุดแดงเป็นคนหนี เป็นคนแอบชุดดำเป็นคนหา แต่เดี๋ยวรอเซตกล้องแป๊บนึงก็คือเดี๋ยวอาจจะ วิ่งมั่วๆเลยแบบทุกที่ทุกทางอ่ะ งงวะ
วิ่งแบบวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับที่ไหนก็ได้
ใช่วิ่ง ก็คือก็ก็คือเดี๋ยวทุกคนอ่ะเริ่มวิ่งจากตรงที่มืดแล้วก็วิ่งเข้ามาผ่านแสงแล้วก็ผ่านแบบเป็นเส้นตรงไปเลยใช่
อ๋อแล้วก็ไปไหนก็ได้อ๋อเป็นเส้นตรงอ๋อ
สามสองหนึ่ง action ครับ
ยามิออนไอ
ทำอะไรอ่ะเล่นสเก็ตน้ำแข็งเหรอ
มันมันช่วยได้ใช่ไหม
มันจะช่วยได้นิดนึง มันก็ไม่ได้ช่วยเยอะหรอก
ตอนนี้ต้องแปะใหม่ค่ะ พื้นลื่นมาก เราต้อง save ตัวเองเพราะไม่งั้นจะเต้นแบบ มีความกังวลด้วย
เจ็บมาก หนังมันหนาขึ้น เพราะฉะนั้นควรดู เอ่อ เอ่อ อะไรนะ เอ็ม วี พวกหนูเยอะๆ เพราะว่าพวกหนูทนเจ็บกันเยอะมาก
สงสัยว่าจะหล่อเกินไป เพราะว่าหล่อลื่น
มีเวลาว่างให้พวกหนูไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ ว่าจ้า
ไม่ยัง รู้สึกว่ามวนท้องค่ะตั้งแต่เช้าแล้ว
ปวดท้อง
นะคะ ขอเข้าห้องน้ำหน่อย
เหนื่อยมากแล้ว
สบายนี่เหมือนเดินออกกำลังกายตอนเช้า
ตอนนี้เพื่อนกำลังอดโอยกัน
ตอนที่นี่จะมานี่
เพราะว่าเพลงมันสนุกเกินไปเลยลงตึ้งด้วยเข่าข้าง ซ้ายของเขานั่นเองนะคะ
ใช่ตอนท่อนนี้ที่แบบเราต้องมาเฉียง
เขียวกันหมดแล้วเขาเพื่อนหนู
เครื่องดื่มชูกำลังที่ดื่มมาหนูหมดฤทธิ์แล้ว หนูต้องการอีกขวดนึง
ตอนนี้นะคะเราก็รอพี่เขาทำไฟ ซึ่งเราก็หลับไปหลายตื่นแล้วไม่รู้ว่าพี่เขาถ่ายไว้หรือเปล่า ไม่ถ่ายอะไรดีแล้ว เพราะเมื่อกี้มันตลกมากเลยอะนั่งกันอยู่เป็นบล็อกแล้วก็แบบหลับ
สวยฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ หนูเจ็บคอมาก เพราะว่าเมื่อวานหนูก็ไปถ่าย เอ็ม วี มาค่ะ แล้วก็ที่สถานที่ที่ถ่ายเนี่ยมีฝุ่นเยอะมาก แล้วคือแบบเหมือนเราสูดแต่ฝุ่นเข้าไป แล้วมันก็แบบมันก็กลายเป็นอย่างเงี้ย
คือตอนนี้เอลิมีปัญหาทอนซิลน่าจะอักเสบหรือสักอย่างก็คือแต่ว่าเคยเคยไปเห็นในอินเทอร์เน็ตมาเขาบอกว่าให้แก้ปัญหาโดยการทานไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ เพราะว่าช็อกโกแลตนั้นมันก็มีสารที่ช่วยรักษาตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเรากำลังวางแผนไปที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ
แย่ไม่อยากพูดแล้ว
ถ้าเป็นคุณคุณเป็นทอนซิลอะ คุณจะกินไอติมกับช็อกโกแลตปะ
ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็น stage เดเอ้ย stage pre-debut ครั้งที่สองของพวกหนู แต่ว่า พวกหนูยังไม่เห็นเวทีเลย
วันที่ สิบสาม นี้นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นงาน
Pre-debut ครั้งที่สามค่ะ
แต่ชื่องานนั้นชื่องาน The Paseo Idol Mastery ค่ะ ซึ่งเราเล่นนะคะ สอง วันเลยนะคะ Pre-debut stage ที่ สอง กับที่ สาม นะคะ
อัดเสียงวันที่ สิบสี่ วันจันทร์ค่ะ เพลงอะไรนะเอลิ
เพลง เพลงเสียงในใจค่ะ
แปลจากภาษาญี่ปุ่นตรงๆ คือมันแปลว่าแมวผีแมวปีศาจนั่นแหละ แต่ว่าในชื่อไทยของเรา มันก็จะเอามาจากท่อนร้องที่ท่อนที่แบบร้องแบบเป็น signature ก็คือเสียงในใจฉัน
ซึ่งเป็นเพลงที่สองและไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนค่ะ เพราะฉะนั้น เราจะได้ฟังกันครั้งแรกตอนวันที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นวันเดบิวต์ของพวกเรานั่นเองค่ะ คือพวกหนูอะรู้สึกว่าพวกหนูน่าจะยมกันน่าดู แต่ว่าก็จะต้องทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่ามันคือการไปอัดเสียงหลังจากออกงาน สอง วัน เป็นวันถ่าย เอ็ม วี เริ่มเซตอะไรบาบาๆของพวกหนูเนี่ยตีสามของวันพฤหัส แล้ววันเนี้ยวันศุกร์พวกหนูซ้อม วันพรุ่งนี้วันเสาร์ขึ้นงาน วันอาทิตย์ขึ้นงาน วันจันทร์อัดเสียง
ก็เพื่อเพื่อผลงานที่แบบว่าออกมาดีนะคะสู่สาธารณชนเราก็พยายามมาก อืม ต้องเป็นคุณคุณทำได้ปะ
นี่คือเป็นฟูนะคะที่จะ ช่วยคอหนูดีขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าลองดู
ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่
Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกค่ะ ที่งาน Foodie Fest ค่ะ
ฟังพักเถอะฟังจากเสียงเถอะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลัง ร่างสคริปต์ค่ะ เพราะแบบมันมีในหัวแต่แบบเราต้องมาร่างให้มันแบบเป็นคำที่ดูเขาเรียกอะไรอะสวยงามใช่กระชับมากขึ้น ตอนนี้ก็เลยต้องพิมพ์ลงในมือถือค่ะโน้ตตัวอย่างใหญ่ จะจำได้ไหมมาดูกัน
ต่อจากเมื่อวานนะคะที่ซ้อมเต้นกันมาค่ะ อย่างหนักหน่วงอย่างที่เคย กล่าวไปเมื่อ คลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็มาวันนี้ก็คือขึ้นเวที ซึ่งเราก็เห็นเวทีแล้วว่าเล็กมาก
เวทีเล็กมากเล็กสุดจริงๆเล็กสุดๆเฮ้ยพี่แอมมันร้องยังไงนะ เล็กมากเล็กจริงๆเล็กมากๆเล็กสุด
หวีนี่ใช้ไปกี่คนเนี่ย
ๆหลายอยู่อะ ใช้วนครบวงแหละ
ก็เป็นวันที่ท้าทายอีกวันหนึ่งค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะแบบจะต้องแบบแสดงให้คนที่เขามาเดินอะดูแฟนคลับ ก็ของหนูก็ยังไม่มี <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมาก เพราะว่าก็ยังไม่มีคนมาเชียร์เลยมั้งหนูคิดว่านะ แต่ก็ถ้าพี่เห็นคลิปนี้นะ พี่ก็ต้องสงสารหนูแล้วก็มาเชียร์หนูบ่อยๆ
วันนี้ก็คือแบบว่าขอบคุณทาง Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกมากนะคะ คือที่ให้พวกเราได้ขึ้น stage Pre-Debut ครั้งที่สองนะคะ ซึ่งก็อยากให้ทุกคนเห็นขนาดเวทีค่ะ ว่าแบบ คือมันน่ารัก น่ารักมาก เป็นขนาดที่แบบ อบอุ่นน่ะ ใกล้ชิด
ไหนเป็นไงบ้าง
เล็กมาก เล็กจริง เล็กสุดๆ เล็กมากๆ ยืนก็ยาก นั่งก็ยาก เต้นยากเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
สู้สู้สู้เขียนบทเพลงใหม่หนึ่งเพลง รู้สึกแบบมันเหมือนมีเลือดในคอเลย
ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ให้น้องหายเร็วๆ
พยายามไม่ใช้เสียงเต็มเพราะว่าไม่งั้นอะ คอมันจะคันใช่ไหมมันจะเคืองแล้วก็จะไอ
กว่า Yami Yami จะเดบิวต์ได้อะมันเจอหลายเรื่องมากเลย มันมีปัญหาทุกอาทิตย์อะ
Yami Yami.